วันอากาศร้อนในเมืองซากุระ วันนี้อากาศร้อนมาก อุณหภูมิสูงผิดปกติ เออ เหนื่อยจังเลย ทำไมอากาศร้อนแบบนี้นะ อากาศร้อนแบบนี้เดินจะไม่ไหวอยู่แล้ว ถ้ามีอะไรเย็นๆกินหน่อย ก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับ ร้อนจังเลย โอ้ โอ้ย ร้อน ร้อนมากๆเลย
ทำไมอากาศมันช่างร้อนขนาดนี้นะคะเนี่ยเดินข้ามถนนไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ร้อนมากๆเลยดูสิขนาดไฟแดงยังเป็นสีแดงเลยนะเนี่ย
ไฟแดงก็ต้องเป็นสีแดงสิครับ
อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ มีบางครั้งที่เป็นสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะครับ
ฉันเห็นเป็นสีส้ม ร้อนจังเลย
อากาศร้อนจังเลยนะพี่ฝน วันนี้อยากกินอะไรเย็นๆหน่อยอะ
พี่ฝนอยากกินชานมไข่มุก
ฉันว่าถ้าเรากินไอติมได้ก็ดีนะ มีขายป่ะไอติมไอติม
พี่ฝนอยากกินชานมไข่มุก
ถ้าอย่างนั้นเราก็เดี๋ยวขับรถไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อกันดีกว่า
อ๋อสองสามคนนี้จะไปกินไอศครีมอย่างนั้นเหรอ
เพจก็อยากกิน เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอติมโคนน่ะพี่ฝน
แต่แบบว่าพี่ฝนอยากกินชานมไข่มุกมากกว่า
ชานมไข่มุกมีขายที่ไหนอะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนทำเองดีกว่า
เดี๋ยวก่อน อันนี้คลิปของเอกใจเย็น
อย่างนั้นเหรอ
มานี่ก่อน มานี่ก่อน เอาละ ตรงนี้มีแค่น้ำผลไม้ น้ำอัดลม นม แล้วก็ไม่มีไอติม
ไอศครีมอยู่ที่ตู้ไอศครีมค่ะ
ไม่มี
ไม่มีอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว ตู้นั้นแช่ปลาทูของปุ๊กปิ๊กไปหมดแล้ว
เอาแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ ไม่มี งั้นก็กินน้ำอัดลมกับน้ำผลไม้แล้วก็นมไปก่อนแล้วกันนะ
อืมก็ได้นะ
ฉันอยากกินไอติมอ่ะ มีไอติมรสปลาทูเปล่า
พี่ฝนก็อยากกินในนี่เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรนะชานมไข่มุก
อื
โอ้อร่อย
ม แต่ว่าชานมไข่มุกไม่มีนะพี่ฝน
เดี๋ยวพี่ฝนทำเอง
พี่ฝนจะทำใช่เปล่า
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเราก็ นั่นใครกันน่ะ
เอาพี่สาวคนสวยนี่นา
ทำไมเขาเดินแบบนั้นล่ะ
เขาเป็นอะไรหรือเปล่าไม่สบายไหม
อากาศคงจะร้อนนะพี่เอก
ร้อนมากเลยค่ะ
อืม พี่สาวครับ
ร้อนจริงๆค่ะ
อ๋อ อากาศร้อนมากๆเลยจำเป็นต้องเดินแบบนี้ใช่ไหมครับ
อากาศมันร้อนมากเราจะต้องค่อยๆเดินช้าๆไม่อย่างนั้นนะนะเราจะไม่มีเรี่ยวแรงในการเดินข้ามถนนตลอดไปชีวิต
แล้วทำไมพี่สาวถึงไม่เข้าไปหลบอยู่ในร้านสะดวกซื้อล่ะครับ
แล้วใครจะมาเดินข้ามถนนล่ะคะพูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
จริงด้วยสินะ เอางี้ดีกว่าพี่ฝน พี่เอกพอจะนึกอะไรบางอย่างออกแล้ว
นึกอะไรบางอย่างออกอย่างนั้นเหรอ
อันนั้นมันของพี่ฝนไม่ใช่เหรอ
<laughs> ใช่นี่มันไดอะล็อกของพี่ฝนต่างหาก
ขอยืมแป๊บหนึ่ง
นี่ไงพี่ฝนพอจะมีความคิดอะไรหลายอย่างแล้วพวกเรา
นี่เดี๋ยวก่อน
ทำไมอ่ะ
มันตอนนี้อยู่ในช่องของพี่เอกใจเย็น
ฮะไม่ได้เหรอ
ๆได้ก็ได้อยู่แต่ว่าตอนเนี้ยพี่เอกนึกอะไรออกอย่างหนึ่งแล้ว
อย่างเดียวไม่พอพี่ฝนหลายอย่าง
อย่างเดียวก่อนเอาละ นี่เลยตรงนี้เหมาะอย่างยิ่งที่จะเปิดร้าน
เปิดร้านอะไรอ่ะ
ร้านไอติม
ร้านไอศครีม
ใช่แล้วร้านไอศครีมหรือร้านไอติมนั่นแหละเหมือนกัน
เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันเหมือนกันนี่เลยก่อนอื่นก็เอาโต๊ะมาวางงี้
นี่เราสร้างบ่อยนะ
สร้างบ่อยดีแล้วหิวหิวนี่นี่นี่ร้านไอติมก็จะต้อง ประดับไปด้วยอุปกรณ์หลายๆอย่างนี่
อุปกรณ์หลายๆอย่างก็อย่างเช่นนี่เลยตู้ไอศครีม
อืมพี่เอกกำลังจะทำตู้ไอศครีมหรือว่าตู้ไอติมอยู่ นี่เลยแบบนี้เลยพี่ฝน
อ่าได้เลย
จากนั้นพอแบ่งเป็นล็อกเรียบร้อยแล้วข้างหน้านี่ก็จะมีถังไอติมเดี๋ยวค่อยทำถังไอติมนะ
อ่ามีถังไอศครีมอยู่ด้านหน้า
นี่แล้วก็วางอันนี้แปะเข้าไปแบบนี้
เอาวางแปะลงไปเลย
เดี๋ยวก่อนที่ใจเย็นยังปรับระดับได้ไม่ค่อยเท่ากันอยู่นี่แบบนี้เลย
อ่าเป็นไงมั่ง
มันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้
อ่าเดี๋ยวหลังจากจากขายไอศครีมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอยืม
ขอยืมอีกแล้ว
ใช่เดี๋ยวนี่เลยคลิปถัดไปเลยไม่ต้องคิดแล้ว
จะทำอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่บอก
ไม่บอกอีกแล้วเหรอเอาละเดี๋ยวพี่เอกจะเอากล่องที่วางไอติมใส่ไปก่อนนะ แล้วก็เปลี่ยนสี นี่
โอ้โห นั่นไอศครีมรสมะนาว
ใช่แล้วรสมะนาว
โอ้ดีจังเลยนะนั่นน่ะ
จากนั้นก็เอามาเพิ่มฝั่งนี้อันนี้จะเป็นรสอะไรดีเนี่ย
รสสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เหรออ่ะสตรอเบอรี่
อ่าใช่แล้ว
เอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่
อ่าสตรอเบอรี่แล้วต่อไปรสอะไร
รสนี่ไงรสรสอะไรนะรส จำไม่ได้แล้ว
รส สับปะรดไงสับปะรดสีเหลืองไง
อ่าสับปะรด
สับปะรดสีเหลืองแล้วก็ต่อไปแล้วก็จะเป็นนี่เลยสีฟ้า
อ่า อันอันนี้อะไรอ่ะ
ก็บลูเบอร์รี่ไงไม่รู้จักบลูเบอร์รี่อ่ะ
บลูเบอร์รี่สีม่วงเปล่า
บลูเบอร์รี่สีฟ้า
สีม่วง
ตกลงเอาสีม่วงด้วยใช่ไหม
สีม่วงนี่องุ่น
องุ่นอันนี้องุ่น
อันนี้องุ่น
อืมยังไม่มีรสช็อกโกแลตเลยนะ
วานิลาวานิลา
จะมีวานิลาอีกเหรอ
วานิลาไงวานิลา
วานิลาเหรออืม
อ่ะวานิลา
ไม่เอาช็อกโกแลตดีกว่าพี่เอกยังไม่มีช็อกโกแลตกินเลย
งั้นพี่ฝนไม่กินแล้ว
ไม่กินได้ไงอ่ะ
<laughs> ไม่กินไม่กินแล้วไม่ชอบช็อกโกแลต
ไม่ชอบช็อกโกแลตก็กินอย่างอื่นกินสตรอเบอรี่ไป
อ่ะ อ่ะกินสตรอเบอรี่
นี่อันนี้ก็จะเป็น ขนมปังที่ใส่ลงไปในไอติม
ขนมปังเหรอ
ใช่เหรอพี่เอกไม่น่าใช่นะ
อันนี้โอ้สุดยอดไปเลย
เอาละจากนั้นก็ทำขึ้นมาเยอะๆนี่สวยไหม
อ่ะ สวยมากตั้งวางขึ้นมาเยอะๆหลายๆชั้น
นี่พอหลายๆชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำหลายๆอันด้วยเวลาคนมาซื้อพี่เอกก็จะตักไอติมเนี่ยใส่ลงไปอย่างนี้เลย
โอ้ แสดงว่าจะต้องออกมารสชาติดีอร่อย
ก่อนอื่นนี่จะต้องทำสัญลักษณ์ก่อนว่านี่คือร้านไอติม
อ่าทำไว้หลายๆสีเลยนะพวกเรา
ทำสีหลายๆสีอย่างนั้นเหรอ ทำสีเดียวได้ไหมอ่ะ
ใช่ สีเดียวไม่ได้เพราะเรามีไอศครีมหลายรสชาติเราจะต้องมีหลายๆสีหน่อย
หลายๆสีเหรอ
ใช่
อ่าโอเคเริ่มจากสีนี้ก่อน สีมิ้นท์ก่อน
สีชมพู
แล้วก็ขึ้นไปชั้นสอง ชั้นสองนี่นี่ชั้นสอง
โอ้โหสุดยอดไปเลย
ชั้นสอง ชั้นสองให้เป็นสีต้องตัดกันนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ากินชะมัดเลยดิเห็นมาบอกแล้ว
นี่เลย สามสีพอไหม
พอ
เอาละพี่ฝน
อ่ะเลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามา
ไม่ใช่ดิ ตรงนี้มีแค่จอร์จกับมานี พี่ฝนต้องไปตามคนอื่นมาแล้ว
ไปตามใคร
ต้องไปตามเพื่อนมาสิ
ไปตามเพื่อนงั้นเหรอจ๊ะ
เริ่มจากไปตามพี่สาวคนสวยก่อนเลย เพราะว่าดูท่าทางเขาจะร้อนมาก
อืมงั้นเดี๋ยวพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
ๆ เร็วเข้ายืนรอนานแล้วเมื่อย
เดี๋ยวตัดสินใจก่อนไม่ได้
ไม่ต้องตัดสินใจไปเลยไปเลยไปกับพวกปิ๊กก็ได้นะ
เอาจะต้องตัดสินใจแล้วตัดสินใจก่อนว่าเดี๋ยวพี่ฝนจะพี่ฝนจะไปตามเพื่อนใครมามั่งดีนะ
ไปตามมาให้หมดนะเจอใครตามหมดเลย
ตามหมดเลยเหรอ
ใช่ ของขนาดนี้พอกินได้ทั้งเมือง
งั้น
งั้นอะไร
พอจะมีความคิดอะไรหลายอย่าง
ไม่ต้องคิดแล้ววิ่งไปได้แล้ว
<laughs> แล้วไม่ตัดภาพไปสักที
งั้นก็ไปกันเลย
อ่ะไปเลยไปเลย
เดี๋ยวพี่เอกตักไอติมรอเลยนะ
อ่ะได้เลยได้เลยไอศกรีมมันจะมีหลายรสชาติเดี๋ยวจำก่อน
พี่ฝนไปตามพี่สาวคนสวยก่อนเลย
อ่ะ อ่ะนายจำได้ไหมว่ามีไอติมรสชาติอะไรมั่งอ่ะ
อ่า มีรสมะนาว รสองุ่น
อ่ะแล้วอะไรต่อ
รสช็อกโกแลต
อ่ะแล้วอะไรอีก
บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่
อ่ะแล้วก็มีนี่เปล่าวานิลาเปล่า
วานิลาไม่แน่ใจอ่ะ
พี่สาวคนสวยค่ะคือว่าวันนี้พวกเราขายไอศครีมค่ะ
ใช่แล้วครับ วันนี้พี่เอกเขาเป็นคนขายไอติมอ่ะ
ดีจังเลยนะคะฉันชอบกินไอศครีมรสวานิลาค่ะ
วานิลาน่าจะมีนะครับ เดี๋ยวตามพวกเราไปก่อนเลยดีกว่า
เมื่อกี้นี้พี่เอกเขาสร้างไอศครีมรสวานิลาหรือเปล่า
ก็บอกให้เขาสร้างเพิ่มดิ
<laughs> เดี๋ยวก่อน งั้นตัดสินใจแล้ว
อะไรอีกแล้วพี่ฝน
ตัดสินใจ
ตัดสินใจว่า
เดี๋ยวไปตามทุกคนเลย
เรื่องนั้นต้องไปตามอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อ่าใช่
นี่ไงตามผอ.ก่อนเมื่อกี้เห็นผอ.เดินบอกว่าเหนื่อยร้อนด้วย
คุณผอ.คะคือว่าวันนี้นะคะพวกเราขายไอศครีมค่ะ
ฮะ อะไรนะ รถไอติมวิ่งผ่านมาเหรอ
ไม่ใช่รถไอศครีมค่ะเราขายไอศครีมค่ะ
แบบนี้ก็ดีเลยนะ ผอ.กำลังร้อนแล้วก็หิวของเย็นๆอยู่เลยนะ ไปกันเลยดีกว่าไหม
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวขอตัดสินใจอีกรอบหนึ่งนะคะ
หนูจะตัดสินใจอะไรเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวไปตามเพื่อนในในชั้นเรียนก่อนค่ะ
รู้สึกว่าจะตัดสินใจทั้งเรื่องเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะ
นี่พี่ฝนจะไปตามใครอ่ะ
นี่ไงไปตามเพื่อนในห้องอ่ะ
ตามเพื่อนในห้อง โอเคเพื่อนในห้องก็น่าจะเกินแล้วละมั้ง
นี่เพื่อนในห้องเราแล้วก็นี่เลย ตามทั้งโรงเรียนเลยดีกว่า
สวัสดีครับผมได้ยินเรื่องร้านไอติมแล้วเดี๋ยวพวกเราไปนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะมีหลายรสชาติมากเลยพวกเบกบอกเข้าไป
มีทุกรสชาติเลยครับมีเป็นสีรุ้งเลยเจ็ดสีเลย
ฮะอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
มีเป็นเรนโบว์ด้วยค่ะ
มีเรนโบว์ด้วยครับ
ใช่แล้วมาเร็วเข้าจะต้องเข้าแถวมานะเพื่อความเรียบร้อย
ตามมาเลยครับตามมาเลยทางนี้นะครับร้านไอติมอยู่ข้างหน้านี่เอง
ใช่แล้วล่ะค่ะร้านไอติมแสนอร่อยมีหลายรสชาติมากเลยนะคะ
แล้วท่านผอ.ไปไหนแล้วล่ะครับเนี่ย
ทุกคนมาแล้วค่ะฉันจะไปกินไอศครีมรสบลูเบอร์รี่จ้า
ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าคุณลุงผอมายืนรอนานแล้ว
มาแล้วพี่เอก
โอ้โหพามาเยอะเลยนะพี่ฝนนะ
ใช่รับรองได้เลยคราวนี้เราจะต้องขายดีอย่างแน่นอน
ว่าแต่ว่าแต่ละคนจะกินไอติมรสอะไรกันบ้างล่ะครับ
ฉันอยากจะกินไอศครีมรสมะม่วงนะคะ
ผมเองอยากกินไอติมรสทุเรียนครับ
ฉันก็อยากกินรสสับปะรดแล้วก็วานิลานะคะ
ผมขอช็อกโกแลตนะครับ
ฉันขอสตรอเบอรี่ค่ะ
ผอ.ก็อยากกินไอติมที่เป็นขนมปังอะเนาะ
เดี๋ยวก่อนไอศครีมขนมปังยังไม่มีขายเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมทำให้นะไอติมกับขนมปังง่ายๆนิดเดียวเองพี่ฝน
ดีจังเลยนะคะงั้นขอฉันทุกรสชาติเลยก็แล้วกันจ้า
ทุกรสชาติเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวก่อนนะ
มาเลยค่ะแลกเข้ามาค่ะแลกเข้ามา
เอามามิจังมามิจังเอารสอะไรดี
ฉันขอบลูเบอร์รี่ค่ะ
บลูเบอร์รี่งั้นเหรอ
ส่วนฉันขอมะนาวค่ะ
ของผอ.อยากกินไอติมกะทิอ่ะ มีหรือเปล่า
ไอศครีมกะทิงั้นเหรอคะ
ใช่แล้วไอติมกะทิที่มีขนมปังอยู่ด้วยอ่ะ
เป็นรสช็อกโกแลตได้หรือเปล่าคะ
ได้ครับผมมีรสกะทิอยู่ด้วยนะครับ
ส่วนฉันไม่ต้องคิดเลยค่ะ
ว่าไงครับ
ฉันไม่คิดค่ะคือเหมาหมดเลย
เหมาหมดเอาเดี๋ยวก่อนดิครับเพื่อนๆยังไม่ได้กินเลยนะ
เดี๋ยวก่อนถ้าอย่างนั้นงั้นเดี๋ยวเรานี่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้แค่คนละคนละเท่าไหร่นะคนละหนึ่งชิ้นเท่านั้นก่อนนะคะ
เอาละครับเดินต่อแถวมาได้เลยพี่ฝนอันนี้ไอติม
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
เอาไอติมให้เพื่อนๆเลยนะ
ขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้ไอศครีมขายดีมากเลย
กินกันตามสบายเลยนะครับไอติมอร่อยอร่อยนะครับ
ฉันยังไม่ได้เลยนะคะไอศครีมนะ
ต่อแถวมาได้เลยครับผม
เป็นไงมั่งอ่ะ
อือหือได้ตังค์เยอะเลยรวยรวยรวย
ฮะเดี๋ยวก่อนนะจอยกลับมานี่เดี๋ยวพี่ฝนหยิบไปให้เขาเองดีกว่า
ช้อนกับมานีเหรอพี่เอกหยิบให้กินไปแล้วตั้งแต่ยังไม่มีใครเดินมา
จริงเหรอ
ใช่แล้วเห็นเขาเดินร้อนๆอยู่ตอนนี้ดูดิมีกำลังเยอะแยะเลยเห็นเปล่าวิ่งเล่นอยู่นั่นน่ะ
แต่จะว่าไปไอศครีมร้านเธอนี่ก็แปลกนะคะ
ทำไมเหรอครับ
อืมขายไอศครีมแล้วทำไมฉันได้กินแซนด์วิชล่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าไอศครีมแซนด์วิชครับผม
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้แหละ